กำลังทดสอบเครื่องซักผ้า LG นะครับ รุ่น สิบหก กิโล นะฮะ โมเดล WT-R หนึ่งหกเจ็ดห้า ที เอช นะครับ ตัวนี้เป็น Made in Korea นะฮะ ผลิตในเกาหลีนะฮะ ตัวระบบตัวนี้จะเป็น Diamond Glass นะครับ ป้องกันความแข็งแกร่งนะครับ เป็น Safety นะครับ Tempered Glass ตอนนี้เห็นว่าเครื่องกำลังทำงานอยู่ นะครับ แต่ว่า สัมผัสไปแทบจะไม่รู้สึกเลยว่าเครื่องกำลังทำงานอยู่นะฮะ ดูจากด้านในฮะ กำลังปั่นอยู่แต่ว่าเสียงเบามากเลย เพราะว่ารุ่นนี้เก็บเสียงนะครับ ตัวถังจะเป็นขนาด สิบหก กิโลนะครับ แล้วก็รับประกันมอเตอร์ถึง สิบ ปีนะฮะ อี ดี Motor อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันข้างหน้ากดเปิดปิดนะครับ ก็มีฟังก์ชันอัตโนมัติต่างๆนะครับซักล้างปั่นหมาดตามปกติ อันนี้เวลาที่เหลืออยู่ แล้วก็เซนเซนเซอร์ตัวการทำงานต่างๆนะฮะ แล้วตั้งระดับน้ำได้ดังเบานะครับ ได้ แล้วก็ เสียงเตือนต่างๆนะครับ ก็จะคล้ายๆกับทุกรุ่นนะครับ ตัวกล่องด้านข้างนะฮะ อันนี้จะเป็น ตัว rainbow นะครับ ตัวที่เราติดตั้งตัวนี้จะใช้เป็นแบบ timer ก็คือใช้เพียงแค่ปลั๊กจากเครื่องซักผ้าด้านหลัง ต่อเข้ากล่องแล้วปลั๊กกล่องนะครับ เสียบเข้ากับไฟบ้านก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องไปตัดต่อวงจรภายในเครื่อง ประกันเครื่องก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ นี่คือตัวสเปคของมันนะครับ ของ LG นะฮะ จะเงียบมากเลยแทบจะไม่ได้ยินเสียงการทำงานของมันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการปั่นหมาด test เครื่องอยู่ รอบการหมุนก็ค่อนข้างที่จะเร็วทีเดียว นะเพราะนี้มันใช้เป็น ระบบ six motion นะครับ เป็น wave force นะครับของเป็น direct drive ของ LG นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นโซตัวของ Smart Drum นะฮะ ตัวถังจะเป็นสี ออกเงินเงินหน่อยนะครับ ก็จะค่อนข้างดูพรีเมียมนะครับ เพราะตอนนี้จะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดของ LG ณ ปัจจุบันนะครับ ตัว หก กิโล สิบหก กิโลนะฮะ ทีนี้เรามาลองเปิดฝาดูนะครับ ทดสอบระบบ safety ของมัน ถ้ามีการเปิดฝาขึ้นในขณะที่เครื่องทำงาน เครื่องจะหยุดทำงานทันทีนะครับ จะสังเกตได้ว่าด้านในนี้ก็จะมีเป็นแกนเป็นถังสแตนเลสนะครับ ข้างในตัวนี้ก็เป็น detergent นะครับ ใส่ softener ใส่พวกผงซักฟอกนะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มได้นะครับ มีตะแกรงกันเอาไว้ด้วยนะครับ ตัวขอบถังด้านข้างนี้ก็จะเป็นสแตนเลสที่ออกแบบมาค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ระบบการปั่นตัวนี้ เราลองมาดูนะครับ ลองปิดฝานะฮะหลังจากที่เครื่องโชว์ว่า กังวลว่าจะเกิดอันตรายนะครับหลังจากที่เปิดฝาไปเมื่อสักครู่ อันนี้จะเป็นข้อควรระวัง ต่างๆในการใช้เครื่อง อพอปิดฝาได้สักระยะหนึ่งนะครับเครื่องก็จะทำการคำนวณแล้วก็เริ่มการทำงานใหม่อีกรอบหนึ่งจะเห็นว่าตัวถังเริ่มปั่นอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับหลังจากที่ปิดฝาเครื่องไปได้สัก
เราหากล่องมาใส่
สักพักเดียวนะฮะ
เนี่ย
โอเค
ตอนซักเขาบอก